กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นพราน หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้ ออมเอาไว้พอ เจ็บไข้ได้
มาจนจะมาเป็นคนแถวนี้แล้วนะเนี่ย
วันนี้เราเตรียมเสื้อผ้าเด็กอ่อนมาด้วย เผื่อเจอแม่ลูกอ่อนก็จะให้เลย
ดีเสื้อผ้าเด็กอ่อนเนี่ยนะ บางทีเขา ไม่มีใส่
มันหนาว
ให้แต่เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะเด็ก
ชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
ครับเราเข้าตรงทางโบสถ์เนี่ยฮะคริสตจักรหนองหอยใหม่นะครับ เลี้ยวขวาเข้าไป
ยามตะวันร้อนร้อนเราได้พักผ่อนสำราญ ด้วยกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมไพร กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสง
เส้นทางตอนนี้ก็ อันตรายนิดนึงครับแต่คนที่ขับออฟโรดก็ ธรรมดาธรรมดาครับก็ เดินด้วยเกียร์ slow 1แต่ถ้ามีคันดินกั้นด้านซ้ายอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับรถจะไหลจะอะไรก็อย่างมากรถก็ฟาดคันดินไปไม่ร่วงตกเหว เขากำลังขนกระหล่ำกันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามหาซื้อ
ป่าดงดำรงไว้
แต่ฉันติดใจครับเอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อย
กระหล่ำหัว
ไม่ใช่ผักกาดขาวใช่ไหม
ไม่ใช่กระหล่ำ มีเด็กด้วย เอ๊ะเด็กที่นี่ไม่ไปโรงเรียน
แบ่งขายหน่อยไหมครับ แบ่งขายหน่อยไหม
ขายก่อ ขายก่อกระหล่ำขอซื้อได้ก่อ
เนี่ยใส่เนี่ย
มา
ม่อนม้งมาทางนี้ก่อน
ม่อนมง
ม่อนม้งลงทางนี้ก่อน ลงทางนี้เนาะ
อ๋อไป
เดี๋ยวขอแบ่งขายหน่อยเนาะ
ขายยังไงเจ้า กิโล5 บาท เอา10 โลเยอะไปป่ะ
เนี่ยนะลองใส่เข่งดู ทาง ระยะ ช่วงสุดท้ายนะครับน่าจะประมาณสัก ไม่ถึงกิโลนะฮะที่เราจะลงไป หา ม่อนม้งที่อยู่ข้างล่างหุบเขานะครับ จะเห็นโบสถ์ที่กำลังสร้างของหมู่บ้านหนองหอยใหม่ด้วยครับ เทคนิคการจอดรถบนดอยนะครับ เข้าเบรก หักล้อ ไปด้าน ที่ถ้ามันไหลให้ชนภูเขาไป ไปกันต่อ ทางชันๆเลียบผา ปลอดภัยก็เดินด้วยเกียร์หนึ่งสโลครับ ขนาดแล้งฝนทิ้งช่วงไว้สักหลายอาทิตย์นะฮะ พื้นดินยังชุ่ม จาก น้ำค้าง
ว้าวเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงแล้ว เอาง่ายๆระยะนี้นะครับ จอดรถไว้ข้างบนถ้าไม่อยากขับลงมานะครับ ตรงหมู่บ้านหนองหอยใหม่เดินเท้าลงมาแค่นี้เอง สบายสบาย แบกเป้ลงมาได้เลยครับ ไม่ต้องเสี่ยงรถยนต์ลงมา โอ้ที่นี่เรียกว่านอนอยู่กับแปลงเกษตรนะครับ ผักอะไรเนี่ย
ผักกาดแก้ว
แก้ว
เพิ่งปลูกเลย ที่นี่ปลูกช้ากว่าคนอื่นเขานะผักกาดแก้ว ม่อนม้ง
บ้านข้าอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพร มุงโดยใบตองตึง สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าซอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยสอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา มีน้ำใจ
นี่ผักอะไรนี่น่าจะผักกาดหวานไง
น่าจะเป็นผักกาดขาว
ผักกาดหวานไง
เหรอ
อ่ะตอนนี้ว่าไหมพิธีกรอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็มันไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่ไหนแล้วม่อนม้ง
อ๋อตอนนี้อยู่ม่อนม้งค่ะ มีห้องมีรู้สึกจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้องเองเขาเพิ่งสร้าง แล้วน่าจะเป็นตรงนู้นคือเหมือนกับคอตเทจกระท่อมหนึ่งเหมือนจะมีสองห้องเดี๋ยวพี่เขากำลังทำความสะอาดอยู่ รอแป๊บหนึ่ง ก็บรรยากาศแบบ
ก็
นะ
อีกแบบหนึ่งไม่ใช่หัวเขาแต่อยู่หุบเขา
ใช่ แต่เป็นอยู่ข้างหุบหน่อย
แต่ว่ามองเห็นแปลงเกษตร ทั้งผักสลัดผักกาดขาว เนี่ยนะฮะด้านหน้าเนี่ยชัดเจนเลยครับโอ๊กแดง โอ๊กเขียว ม่อนม้ง นะครับเลยม่อนแจ่มเลยม่อนอิงดาวแล้วก็ลงมาในหุบเขาตรงนี้ม่อนม้ง วิวก็แตกต่างกันไปนะอันนี้เป็นวิวที่ ไม่ใช่หัวเขาแต่ว่าก็เห็นภาพไกลนะครับ คือเห็นสวยคือตรงแปลงผักต่างๆนะครับ เรียกว่าเดินชมได้ ผู้คนไม่เยอะ เงียบสงบ ผมว่าก็ดีนะถ้าอยู่ในสังคมที่ วุ่นวาย เจอคนมากๆครับไม่อยากเจอธรรมชาติดีกว่า นี่เขาทาสีแบบไหนเนี่ยแบบสีแดงใช่ไหม
สีอิฐอะ
แค่นี้ก็พอแล้วหน้าต่าง หนาวมีมุ้งลวดให้
หน้าบ้านก็เป็นแปลงผัก
แสดงว่ามีเขาโครงคนมานอนเดี๋ยวรอเย็น เนี่ยหน้าบ้านก็นั่งชม แปลงผัก เงียบสงบเหมาะสำหรับอาชีพที่ เป็นนักเขียนนั่งเขียนเรื่องราวไปเรื่อยๆ มาก็อย่าลืมเอาน้ำสลัดมาด้วยนะครับ บอกเคล็ดลับเอาน้ำสลัดมาด้วยไส้กรอก เดี๋ยวดึงผักสลัดแถวนี้ ห้องพักครับ อันนี้ก็ชุดหนึ่งตรงนี้อย่างมาสมมติ2ครอบครัวนี้ ก็นอนกัน1ชุด2ห้อง
ก็ห้องนอนสามารถนอนได้2คน เตียงก็สบายค่ะ สำหรับอยู่บนดอยแล้วใช้ได้เลย มีผ้าเช็ดตัวให้ มีน้ำให้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็โอเคค่ะ สำหรับคืนละ900 บาท ใช้ได้เลย
มีน้ำอุ่น ชักโครกนะครับ
อยู่บนดอย
ก็คนที่มาเสริม หามาเพิ่มอีกคนก็ได้ครับนอนเนี่ยนอนที่พื้นเนี่ย เนาะ
คนละ300
เอ็กต้าเหรอ
ไม่ใช่ ก็หารกัน3คนไง สมมุติ ก็900ต่อคืน
ก็ลูกเราจะยอมหารไหม
ก็นั่นแหละตามนั้นนะ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ที่ที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอบหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
โอ้มาถึงจนได้ครับ ม่อนม้ง นะครับ
เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
อีกทางนึงครับจะลงทางแม่ขิก็ระยะทางก็ พอๆกันครับแต่เขาว่าโหดกว่านิดนึง
ผักหางหงเนี่ยแม่เอาไปดอง
มันตกลงไม่ใช่ผักกาด
ไม่ใช่
หวานเหรอ
มันจะขมๆนิดนึงหางหงอ่ะ ไปถามแม่ดูสิกาดหางหงแม่รู้จักดี แม่เขาจะเอาไปดองเอง
เส้นทางทางนี้ก็ปรับเกรดแล้วนะครับ มีน้ำบางช่วงนิดๆอาจจะชื้นๆน้ำที่ก็ลดสวนเกษตร หน้าฝนคงลื่นฟึดๆเลยเนี่ยฟึดๆเลยเดี๋ยวดินอย่างนี้โอ้โห วันนี้หน้าหนาวแห้งๆครับสบายมากครับ รถโฟวินธรรมดาไม่ต้องโฟวินนะกระบะธรรมดาก็มาได้ รถเก๋งช่วงล่างสูงๆหน่อยไม่ใช่รถเก๋งพวก ADV พวก Toyota Innova Toyota Avanza Suzuki นะ นิสสัน นาวาร่าคาลิเบอร์
ไปไหนคะ
โอ้สบาย โอ้แต่ทางนี้ไม่สบายครับขาขึ้น ยืนยันว่าไม่ควรขึ้นทางนี้ครับถ้าดินอย่างนี้ถ้าเป็นยางธรรมดาไม่ใช่ยางมัดมาไม่ได้ครับ ต้องเป็นยางอย่างน้อยยางอ เพื่อให้มีร่องจิกโคนหน่อยถ้าเป็นยาง S Terrain ST นะครับที่แถมมากับรถโชว์รูมทั่วไปมาไม่ได้ครับ แต่ของเรา ออฟโรดระดับยาง Extreme ตะขาบว้า สบายอยู่แล้ว สองผัวเมียเราเหี่ยใจอยู่ในป่าคันเดียว เอ้าลุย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  การขับรถยนต์ออฟโรดในป่านี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่านะครับ บางคนมีตังค์มากหน่อยนะต้องการ SUV หรูๆมากหน่อยก็ ซื้อดีๆไปเลยนะครับ มีเงินน้อยหน่อยก็แล้วก็ต้องการสมบุกสมบันมากหน่อย คาริเบียน เมื่อก่อนคันละ 6-7 หมื่นเอง เดี๋ยวนี้แสนอัพ โอ้ยคันนี้วิ่งไป 2-3 แสนแล้ว ค่าซ่อมค่าทำ ซ่อมไม่เท่าไหร่เอาไปแข่งมาก่อน ไปครับอยากได้ครับ ไม่ได้อันนี้มันล้มแล้วนะไม่ได้ขโมยของหลวง
มีดคมมาก
มีประโยชน์ครับ ลูกดื้อฟาดเลย ลูกสาวดื้อฟาดด้วยกิ่งไผ่เลย ต้องไปฟ้อง ปวีนาแน่นอนเลย เอาไว้ตีงู ภรรยาออฟโรดนะครับ ตามเพลงที่พี่เปียกคณาเขาแต่งไว้ให้ โกรธสามีที่ไปป่าคนเดียวไม่พาเมียไปด้วย เรื่องของเรื่องกลัวไปมีกิ๊กในป่า
บัวจันทร์ภรรยาออฟโรดไม่อยากจะโกรธมีเรื่องกับสามี ไปจัดตัวเข้าป่าก็หลายปีไม่รวยสักทีมีแต่หนี้ทั้งนั้น กัดฟันอยู่กินกันมาเข้าออกกับดงป่าแม้ไปได้ทุกวัน ถ้าแขกญี่ปุ่นกับมาริกันทิ้งให้บัวจันทร์เข้าบ้านทุกที เมื่อก่อนนี้จีบกันจำได้ขึ้นเหนือล่องใต้ไปด้วยกันทุกที่ สองคนเรานั้นเขาว่าเป็นคู่สีแต่มาเดี๋ยวนี้กลัวเหมือนคำล่ำลือออฟโรดเอ้ยถ้ามีเมียน้อยเอาสาวป่าสาวดอยแล้วแกล้งทำซื่อบื้อ สาวฝรั่งกับสาวญี่ปุ่นจริงหรือถ้าเมาเหล้าลือเมียไก่ต้องทนฟัง ฉันเหนื่อยพี่จ๋าต้องปาดน้ำตาตั้งวันละ 4-5 ครั้ง วันหน่อยก็เบิ้ลรถทำเสียงดังอ่ะ
อ้าวเรื่องมันต้องเสียงดังถ้าไม่ดังมันก็ไม่โดนหรอกที่รักเอ้ย
เมียเอ๋ยหรือเมียน้อยขอเจ้าอย่ามัวคอยคิดเลยนะ หนุ่มออฟรถมีเจ้าเป็นพันยา ไม่ปรารถนา ใครสักคนสุภาษิต ร่วมสมัย ต้องจำไว้ไม่ขโมยมีเมียดีเหมือนมีแม่ของตนอย่าฟังคำคนให้เราแยกแตกกัน ให้แยกแตกกัน
หากพี่นี้นั้นมีความชอบไม่ใช่มาตอบเอาแต่ความดีใส่ตน หากได้สามีสักคน ก็อยากหลุดพ้น ไม่ต้องทนเหงาหงอยน้องจะคอย ขอให้พี่นั้นทำตามหน้าที่ สามีที่ดีต้องรอน้องอยู่ที่บ้าน หากวันไหนออฟรถเลิกงาน จะจัดของหวานกินให้หนำใจ หากชาวบ้านอิจฉาตาแลเราก็อย่าไปแค่เดี๋ยวแม่จะจัดให้ อันไหนมีสุขเราก็ทำไป ทำแล้วสุขใจไม่ได้เสียสตางค์